AirPods Pro 2 นะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยผมใช้งานมาประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่า มันใช้แล้วมันรู้สึกยังไงบ้างแตกต่างจากเดิมอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ น้ำหนักของตัว AirPods Pro 2 เนี่ย ตัวหูฟังรวมเคสรู้สึกว่าหนักกว่าตัว AirPods Pro เล็กน้อยนะครับ ในในเรื่องของเราไม่เราไม่ได้ไปดูเรื่องของตัวเลข แต่เอาแค่ความรู้สึกที่เราจับขึ้นมา เราจะรู้สึกว่ามันหนักกว่านะครับ ในภายนอกเนี่ย ตัวหูฟังเนี่ยมันแทบจะเป็นฝาแฝดกับตัว AirPods Gen หนึ่ง เลยนะครับ ส่วนเรื่องตัวเคส Charging Case เนี่ยมันจะมีจุดแตกต่างอยู่ก็คือข้างๆตรงนี้มันจะมี ช่องสองช่องเอาไว้ร้อยสายของแขนนะครับ แล้วก็ ข้างล่างมีลำโพงนะครับลำโพง นะครับ หลายคนจะสงสัยว่าเฮ้ยมันมีลำโพงมาแล้วมันเอาไว้ตามหาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ สิ่งที่ เวลาที่ได้ใช้ประโยชน์จริงๆเนี่ยคือสมมุติว่าเวลาที่ตัวหูฟังกับเคสเนี่ยมันอยู่ด้วยกันนะอยู่ในกล่องนะแล้วเราจะต้องการตามหาเราสามารถใช้แอป Find My นะครับ กดให้มัน Play Sound นะครับ คือระดับเสียงที่ได้จากตำรวจลำโพงเนี่ยมันออกมามันก็ค่อนข้างดังอยู่นะครับ ส่วนเวลาที่เราต้องการหาตัวหูฟังอย่างเดียวนะ ถ้าตัวหูฟังเราเสือกหล่นทำหล่นแล้วแบบอยู่ในรถหรืออยู่ในซอกต่างๆ หรือลืมไว้ตรงไหนแล้วเราหาไม่เจอทั้งทั้งที่ว่าตัวหูฟังมันไม่ได้อยู่ในกล่องเคสนะครับ ความดังของเสียงมันจะได้ประมาณนี้ครับ คือมันจะอยู่ในระดับความดังประมาณ เหมือนรุ่นเก่าแหละนะครับ มันไม่ได้ดังไม่ได้ดังขึ้นเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่อยู่ในกล่องเคส มันจะช่วยมีมีเสียงดังอ่ะมันช่วยหาได้ง่ายขึ้นนะครับ มันจะอารมณ์อยู่ประมาณนี้นะครับ นอกจากนอกจากเรื่องของการกดให้มัน play sound แล้วตามหาง่ายขึ้นเนี่ย การใช้ตัวหาการการใช้ในตัวแอป Find My ในการหานะครับ มันก็หาง่ายขึ้นด้วย เพราะว่ามันค้นหาง่ายได้ระดับประมาณเหมือนใช้ตัว AirTag เลยนะครับในในส่วนนี้นะครับแล้วมาพูดถึงเรื่องของการใช้งานตัวหูฟังกันดีกว่านะครับ การใช้งานตัวหูฟังเนี่ย โดยโดยส่วนตัวนะรู้สึกว่าเฮ้ย มันใช้งานได้ดีกว่าตัว Gen หนึ่ง พอสมควรนะครับ ในในเรื่องของการใช้โหมด เอ เอ็น ซี นะครับวันที่เราใส่ใส่หูฟังเข้าไปแล้วเนี่ย การเปิด เอ เอ็น ซี ไว้นะครับ มันให้ความรู้สึกว่าตัวหูฟังเนี่ยมันฉลาดกว่าเดิมนะครับ มันมี Adaptive ในส่วนนี้ไว้นะครับ คือเวลาเวลาเราใส่หูฟังเราเปิด เอ เอ็น ซี นะครับ แล้วเรานั่งนั่งทำงานเงียบๆอยู่แล้วเกิดข้างๆเราเกิดมีคนทำอะไรเสียงดังนะครับ มีคนสไลด์ประตูเหล็ก หรือดึงเทป แพ็คของแกวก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 นะครับ อยู่ในระยะใกล้ๆ แล้วเกิดเดซิเบลเสียงหรือเกิดมีภาวะเกิดเสียงดังขึ้นแบบเฉียบพลันอะไรประมาณนี้นะครับ การที่เราใส่หูฟังแล้วเปิด เอ เอ็น ซี อยู่ เราก็จะได้ยินเสียงเหล่านั้นเหมือนกันนะครับ อันนี้คือผมรู้สึกว่ามันมีความปลอดภัยอยู่นะ มันมันโอเคอยู่ อย่างยกตัวอย่างนะครับ ผมลอง test ไปเดิน ตรงสกายวอล์กตรงตรงบริเวณฟุตบาทอะไรอย่างนี้นะครับ คือช่วงจังหวะที่อยู่ตรงสกายวอล์กอะรถไฟฟ้าวิ่งผ่านไปมา ตึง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 เราจะได้ยินเสียงนะทั้งที่เราเปิด เอ เอ็น ซี อยู่ เราเดินอยู่ริมฟุตบาททดทดลองดูช่วงรถเมล์วิ่งผ่านหรือชดเรื่องช่วงที่แบบรถ ตัวเครื่องเสียงดังท่อดัง หรือมีการบีบแตรเนี่ยเราจะได้ยินเสียงตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนนี้นะครับโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันปลอดภัยนะครับมันมันรู้สึกว่าคือโอเคแหละบางทีเราใส่หูฟังแล้วเราก็อาจจะเผลอลืมตัวเปิด เอ เอ็น ซี ไว้แล้วเราก็เราก็เดินไปซื้อของอ่ะอย่างสมมติว่าเดินไปซื้อของในซูเปอร์เดินไปซื้อของอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เดินอยู่แล้วทั้งที่เราก็ลืมตัวว่าเราเปิด เอ เอ็น ซี ไว้นะครับช่วงจังหวะที่มันเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอะไรข้างนอกเสียงดังโดยข้างๆเราอะนะครับมีใครตะโกนอะไรกันหรือแบบมีเหตุอะไรเกิดขึ้นเนี่ย มันมีเสียงเข้ามาแล้วมันทำให้เรารู้ตัวนะครับผมรู้สึกว่าโอเคนะครับ ส่วนเรื่องของ transparency mode เนี่ยในส่วนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า เออมันมันมันทำให้รู้สึกว่าการใส่หูฟัง ที่เป็น in ear นะครับมันสบายขึ้นนะครับในในสบายในที่นี้คือ คือโดยปกติตัว Gen หนึ่งที่เราที่ผมใช้มาเนี่ย มันมันรู้สึกว่าพอเปิดโหมดนี้แล้วก็จริงนะครับ แล้วเวลาเราคุยเราพูดโทรศัพท์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันยังมันยังมันยังมีความรู้สึกเหมือนแบบอารมณ์ประมาณเหมือนนิ้วอุดนะครับ มันมีเสียงอู้อู้ที่แบบเป็นเสียงพูดของเราวนเวียนอยู่ในกล้องอยู่ในหัว มันแบบอู้อู้อยู่ในหัวนะครับ มันรู้สึกว่ามันจะแบบ คุยแรกๆก็แบบรู้สึกว่าใช้งานแรกๆก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พอถ้าเป็นการคุยโทรศัพท์นานๆเนี่ยมันรู้สึกอึดอัดอยู่พอสมควรนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว AirPods Gen สองเนี่ยต้องบอกว่ายังไงอ่ะคือมันเหมือนกับว่าเราใส่หูฟัง in ear แต่ มันไม่อึดอัดเท่าใส่หูฟัง in ear อารมณ์ประมาณนี้คือมันต้องใช้ว่า คือ คือความรู้สึกของการใส่หูฟัง AirPods Pro Gen สอง แล้วเปิด Transparency Mode เนี่ยแล้วเราคุยโทรศัพท์นานๆเนี่ย มันไม่อึดอัดมาก มันไม่ได้ยินเสียง มันเหมือนมันให้ความรู้สึกคล้ายๆ กับที่เราใส่หูฟังปกติทั่วไปที่ไม่ใช่หูฟัง in ear นะครับ แต่ว่ามันยังรู้สึกอยู่แหละว่าเป็นเป็นเป็นเสียงที่ถูก ดูดจากไมโครโฟนเข้าไปอ่ะ มันรู้มันรู้แหละมันมันมันไม่ได้เป็นเสียงธรรมชาติที่เราหูใช้หูฟังทั่วไปแล้วมันได้ยินเสียงตัวพูดของเราเอง มันไม่ได้ยังไม่ได้เป็นขนาดนั้น แต่มันก็รู้สึกสบายขึ้น มันคลับคล้ายคลับคาว่าเราใช้หูฟังทั่วไปอยู่ มันรู้สึกโอเคขึ้นนะในจุดนี้ ในส่วนสองส่วนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันดีกว่าเดิม มันทำงานได้โอเคขึ้น มันใส่สบายมากขึ้นนะครับ ใส่นานๆผม ทดลองใส่ สามสี่ ชั่วโมงแล้วไม่ไม่ไม่ได้เปิดโหมดครั้งนี้ค้างไว้เลยนะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันอึดอัดมากนะครับ รู้สึกว่ามันใช้งานได้โอเคนะครับ ในส่วนของ เรื่องของการฟังเพลงนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันดีกว่า Gen หนึ่งอย่างเห็นได้ชัด แต่ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบ มันดีมากเลยอะไรแบบนั้นนะครับ มันคือมันดีกว่าเดิม ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด แต่ไม่ได้ถึงขั้นดีมากมากๆนะครับการฟังเพลงนะครับในในในรูปแบบของตัวพวกเสียงเบสเสียงทุ้มต่างๆ มันมาชัดขึ้น มาเป็นลูกๆ เสียงพวกเสียงร้องเสียงแหลมต่างๆ โอเค มันมาชัดเจนมากขึ้น มันฟังสบายมากขึ้น นะครับ การดูหนังนะครับ มันรู้สึกว่าก็คือด้วยด้วยความที่ว่าเสียงต่ำเสียงเบสมันมาหนักแล้ว เวลาดูหนังแอคชั่นดูอะไรต่างๆ ที่รองรับ Dolby Atmos มันก็ มันก็รู้สึกสนุกนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ได้หนักถึงขั้นแบบอยู่ในระดับพวก AirPods Max นะครับ ด้วยความที่ว่าตัวขนาดหูฟังไซส์หูฟังไซส์ driver มันต่างกัน มันก็มันก็ไม่ถึงขั้นนั้น AirPods Pro ผมเอาพกออกไปข้างนอกเนี่ยมันอากาศมันร้อนผมเป็นคนขี้ร้อนด้วย มันมันสามารถเวลาที่แบบอาจผมเดินไปซูเปอร์เดินไปธนาคารฝั่งสยาม หรือเดินไปเซ็นทรัลเวิลด์ไปทำธุระอะไรอย่างเงี้ย มันช่วงจังหวะที่เดินอ่ะมันใช้เวลาหลายนาที เราสามารถเปิดข่าวเปิดคลิปข่าวเปิดเพลงเปิดอะไรฟัง โดยที่เราไม่ต้อง รู้สึกว่ามีเสียงรบกวนอะไรเยอะนะครับ มันรู้สึกว่าโอเคอยู่ แต่ถ้าเป็น AirPods Max เนี่ย เดินกลับมาธุระคือเปียกโชกนะครับอันนั้นรู้สึกว่ามันร้อนไปนิดหนึ่งนะครับ ตัว AirPods Pro ผมรู้สึกว่าโอเคอยู่นะครับในในจุดนี้นะครับ เรื่องการใช้งานแบตเตอรี่นะครับ การใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยตัวหูฟังเนี่ยผมใช้ได้อยู่ราวๆประมาณ ห้า ชั่วโมงครึ่งถึง ห้า ชั่วโมง สี่สิบห้าสิบ นาทีประมาณนี้ราวๆนี้ยังไม่ได้ใช้ถึงได้ถึงเกณฑ์ที่ Apple บอกไว้คือ หก ชั่วโมงนะครับ ยังใช้ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับ ตัว Charging Case นะครับ ชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งนะครับ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ให้กับตัวหูฟังได้อยู่ราวๆประมาณ สาม ครั้งกว่าๆนะครับ ผมว่าก็ราวๆประมาณว่าใช้ สอง วันชาร์จ หนึ่ง ครั้งประมาณนี้นะครับ ตัว Charging Case นะครับ ก็คือมันสามารถรองรับการชาร์จไร้สายผ่าน MagSafe อันใหญ่กลมๆที่แปะหลัง iPhone ได้นะครับ แล้วก็สามารถไปแปะชาร์จกับพวกที่ชาร์จของ Apple Watch ได้ด้วยนะครับ ในจุดนี้ผมก็ก็โอเค บางทีแบบ สาย Lightning เราไม่ว่าง Apple Watch เราชาร์จแบตเต็มแล้ว ก็แปะนี้เข้าไปกับที่ชาร์จ Apple Watch ได้เลย ผมรู้สึกว่าเอ้ย ในจุดนี้ถือว่าดีอยู่นะครับ เรื่องของความคุ้มค่าราคานะครับคำนี้ผมจะไม่ขอพูดถึงแล้วกัน เพราะคำว่าคุ้มของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ อยู่ที่ว่าคุณจะให้ มากน้อยกันแค่ไหนนะครับ สำหรับคนดูนะครับ ลูกค้าที่จะถามว่าเอ้ย ฉันใช้ Gen หนึ่ง หนูใช้ Gen หนึ่ง อยู่ ผมใช้ Gen หนึ่ง อยู่ พี่ใช้ Gen หนึ่ง อยู่ จะเปลี่ยนเป็น Gen สอง ดีไหมนะครับเอ่อผมผมขอให้เป็นเป็นคำแนะนำสองสองอย่างแล้วกันนะ คือถ้าคุณ ไม่หมายไม่เดือดร้อนเรื่องเงิน คุณมีงบพออยู่แล้ว เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลย สนับสนุนดีเลย เปลี่ยนเลยแหละ เปลี่ยนเลยซื้อเลย คุณจะได้เห็นถึงความแตกต่าง และคุณได้ใช้งานอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอ้ย Gen หนึ่งฉันยัง ยังใช้ได้อยู่นะครับ ยังรู้สึกโอเคอยู่ แล้วก็เรื่องเงินก็ยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่ ก็ใช้ Gen หนึ่งไปก่อน ใช้จนมันพัง แล้วค่อยซื้อ Gen สองก็ได้นะครับ ซื้อช้าซื้อเร็วได้ใช้เหมือนกันนะครับ ที่เวลาลูกค้าถามผมก็จะให้คำแนะนำประมาณนี้นะครับ ว่าถ้ามันจะแตกต่างกันอยู่ มันเห็นได้ชัดเจนอยู่ แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าแบบไม่มาเรื่องเงินอะไร คุณก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ผมจะไม่อาจจะไม่มี insert มาประกอบอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือจริงๆก็คืองานยุ่งพอสมควรนะครับ ยังไม่ค่อยมีเวลามากนะครับ คลิปนี้มาเล่าให้ฟังกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หวังว่าข้อมูลที่ผมมาเล่านะครับ มันจะเป็นประโยชน์สำหรับในการตัดสินใจได้อยู่บ้างนะครับ คลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาแล้วครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม